เก็บสายเก็บสาย มันก็มาเก็บสาย เก็บสาย เฮ้ยสายสวยด้วย ใจเย็น สาย เก็บสายเออ เก็บสาย
อื
ใจเย็น
มสวยสวย
ถ่ายรูปก่อนนะลูก
<laughs>
ลองลอง ใจเย็นใจเย็นตักไม่ได้ตักหัวไม่ได้มันต้องตักหาง
มันต้องช้อนหางเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมันติดตะขอเบ็ด
ใช่ ได้อยู่ได้อยู่เต็มปากเต็มปากใจเย็นอย่าให้มันลอยขึ้นมาสะบัดอ่า
สีสวยอ่ะ
เล่นให้มันนั่งก่อน เต็มปากอย่าให้มันสะบัดข้างบนอ่า เต็มปากอย่างงัดให้มันเออ
ก็คือให้มันลอยแปะๆแต่ไม่ให้มันจุงขึ้น
อ่าไม่ต้องให้ไม่อย่าให้มันโผล่ขึ้นมาเออ
ก็คือให้มันลอยของมันเองอะนะครับ
อ่า ไม่คืออย่าให้มันอย่าเราอย่างงัดขึ้นมาปุ๊บเลยไม่ได้อ่า ใจเย็นเอาไปทางนู้น ใจเย็นใจเย็นระวังระวังระวังใจเย็น จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ระวังข้างผม ยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นอยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้พี่นิว
อย่างสวย
<laughs> รอดแล้ว
<laughs>